สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ทั้งหน้าเก่าแล้วก็หน้าใหม่ทุกคนนะคะ อุ๋มขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Verb To Help ผู้ช่วยที่ดีที่สุดที่จะช่วยคุณ เตือนตัวเองให้ใช้สติในการดำเนินชีวิต นอกจากนี้เนี่ยอุ๋มก็ยังมีเว็บไซต์ Verb To Help นะคะ ที่ได้รวบรวมเอาคำคม เรื่องสั้นแล้วก็แบบทดสอบย่อยๆเอาไว้เพื่อเป็นอีกหนึ่งตัวช่วย หากใครสนใจเนี่ยสามารถลองเข้าไปเยี่ยมชมกันดูได้นะคะ คลิปในวันนี้อุ๋มมาพร้อมกับข้อความจากจักรวาลที่ต้องการจะส่งตรงถึงคุณในตอนนี้ โดยที่อุ๋มได้ใช้ไพ่เป็นสื่อกลางในการ channel พลังงานนะคะ แล้วก็ข้อมูลของไพ่ที่ใช้เนี่ยจะใส่เอาไว้ใน description box ข้างล่างค่ะ การอ่านคำทำนายครั้งนี้เป็น corrective reading ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงของใครเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นก็อยากที่จะขอให้คุณได้เลือกรับฟังเอาเฉพาะในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับคุณ อะไรที่ฟังแล้วไม่ใช่ไม่โดนก็ขอให้ปล่อยผ่านไปนะคะ แล้วก็การอ่านคำทำนายครั้งนี้เป็น Timeless คือคุณจะดูเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปรับฟังคำทำนายพร้อมกัน อุ๋มจะขออนุญาตแสดงความตั้งใจของตัวเองก่อนนะคะ อุ๋มขออาราธนาต่อคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดช่วยปกป้องคุ้มครองพวกคุณทุกคน ให้แคล้วคลาดจากภยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยเถิด มาเริ่มกันที่ข้อความแรกนะคะ อุ๋มจะใช้ไพ่ออราโคสำหรับนี้ ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective ด้วยค่ะ มีสิ่งใดที่ Collective คุณจะต้องทราบในตอนนี้บ้างคะ The Barley Moon นะคะ เบอร์ ยี่สิบสอง กับ Vitality The Meat Moon นะคะ เบอร์ สิบแปด กับ Self Reward สำหรับข้อความแรกนี้นะคะ จักรวาลอยากจะให้คุณภาคภูมิใจในตัวเอง ชื่นชมตัวเอง หรือให้รางวัลกับตัวเองนะคะ จากความภาคเพียร ความมานะ ความมุ่งมั่นของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณพยายามที่จะทำความดีในรูปแบบใดก็ตามนะคะ คุณได้ประสบความสำเร็จมาแล้วขั้นหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมที่จะให้รางวัลตัวเองด้วย หรืออีกข้อความหนึ่งนะคะ คุณอาจจะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้ หรือว่าอาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ และต้องขอบอกว่าคุณคู่ควรกับความสำเร็จแล้วจริงๆค่ะ แล้วอีกอย่างไพ่ทั้งสองใบนะคะ มีรูปของนกฮูก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของปัญญา นั่นหมายความว่า จาก หนทางที่คุณผ่านมานะคะ จากการเรียนรู้บทเรียนชีวิตต่างๆ ช่วยทำให้คุณมีสติตื่นรู้อยู่กับปัจจุบันมากขึ้น มาที่คำแนะนำต่อมานะคะ อุ่มจะใช้ไพ่ออราเคิลสำหรับนี้ ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective ด้วยค่ะ มีสิ่งใดที่ Collective ควรต้องทราบในตอนนี้บ้างคะ Affirmation for Healing the Heart นะคะ คุณได้ผ่านกระบวนการ เยียวยาตัวเองนะคะ เยียวยาบาดแผลทางความรู้สึกในอดีต ไม่ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับคนรักของคุณ หรืออาจจะเป็นกับคนในครอบครัวนะคะ หรือญาติมิตรหรือเพื่อนสนิท เหมือนกับว่าคุณได้ ผ่านแบบ ความเจ็บช้ำ ความเจ็บปวด การพลัดพราก การสูญเสีย หรือเรื่องบาดหมางที่ทำให้คุณเสียใจอะค่ะ แล้วคุณสามารถที่จะเรียนรู้จากประสบการณ์เหล่านั้น แล้วก็เยียวยาตัวเองได้ คืออุ่มมองในภาพว่าเหมือนตอนนี้คุณมีพลังงานหยินหยางที่สมดุลมากขึ้น แล้วพลังงานเพศหญิง แล้วก็พลังงานเพศชายของคุณเนี่ย ร่วมมือกันนะคะ คอยปกป้องคุ้มครองคอยช่วยเหลือดูแลกัน ขอคำแนะนำจากจักรวาลเพิ่มเติมค่ะ Give in to passion ขอให้คุณให้ความรักความสุขความสนุกสนาน เสียงหัวเราะนำทางชีวิตคุณ เพราะผมมองดูแล้วว่าไพ่ที่ออกมาในตอนนี้นะคะ เป็นพลังงานของคุณคนเดียว นะคะ มันเป็นเหมือนแบบ self journey to self awareness นะคะ ประมาณนั้น เพราะว่า คุณจำเป็นที่จะต้อง เรียนรู้บทเรียนนะคะ ที่สำคัญก็คือการรักเคารพ แล้วก็ ยอมรับตัวตนที่แท้จริงของตัวเองก่อนนะคะ เมื่อใดที่คุณมีความรักให้กับตัวเองอย่างแท้จริง คุณจะสามารถรักคนอื่นได้แบบเดียวกันกับคุณรักตัวเอง และนั่นจะทำให้คุณสามารถ อยู่ร่วมกับคนอื่นได้อย่างมีความสุขหรือสงบสุข มาที่คำแนะนำต่อมานะคะ อุ่มจะใช้ไพ่ทาโร่สำหรับนี้ ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective ด้วยค่ะ มีสิ่งใดที่ Collective คนนี้ต้องทราบในตอนนี้บ้างคะ เบอร์ สิบสอง นะคะ กับ The Hangman ใช่เลย คุณได้ตื่นรู้จากประสบการณ์ของความผิดหวัง การพลัดพราก การสูญเสีย ความผิดพลาดล้มเหลว ความเจ็บช้ำเจ็บปวดต่างๆนะคะ มันทำให้คุณได้ได้เปลี่ยนความคิดที่มีกับชีวิต ได้เปลี่ยนความคิดที่มีกับโลกใบนี้ มาที่คำแนะนำต่อมานะคะ อุ๋มจะใช้ไพ่ออราเคิลสำหรับนี้ ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective ด้วยค่ะ มีสิ่งใดที่ Collective คุณต้องทราบในตอนนี้บ้างคะ Samhain Death นะคะ อืม <laughs> แมทช์กับธีมฮาโลวีนของเราในวันนี้มากเลยนะคะ ไพ่ Death มาบอกว่าคุณได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคุณคนใหม่ แล้วก็ชีวิตของคุณต่อไปจากนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะคะ มันจะเป็นแบบ there is no turning back อะค่ะ <laughs> แต่ว่ามันเป็นไปในทางที่ดีนะ อ่า เพราะว่าคุณมีความรักแล้วก็มีความเข้าใจ แล้วก็ยอมรับในตัวตนที่แท้จริงของตัวเองมากขึ้น เหมือนกับว่าคุณคุณเลือกตัวเองมาก่อนเป็นอันดับแรก โดยที่ไม่ยอมให้กรอบของสังคมมาบังคับหรือมาชี้นำว่าคุณควรที่จะเป็นใครหรือทำอะไร หรือควรที่จะมีหรือใช้ชีวิตแบบไหน คือบางคนเนี่ยอาจจะได้ได้เปลี่ยนแล้วก็ได้เลือกเส้นทางของตัวเองแล้วได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว หรือถ้าเกิดบางคนที่ยังแบบเหมือนกับว่าอยู่บนทางแยกของชีวิตอะค่ะ เลขสิบสองแล้วอันนี้อุ่มนึกถึงไพ่เดสจริงๆนะอ่ะก็คือสิบสาม สิบสอง สิบสาม เหมือนกับว่าคือคุณพลังงานของคุณกำลังไต่ระดับไปไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่มันสำคัญกับชีวิตของคุณจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเลือกให้ดี มาที่ข้อความต่อมานะคะ อุ่มจะใช้ไพ่ออราเคิลสำหรับนี้ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective ด้วยค่ะ มีสิ่งใดที่ Collective คุณที่ต้องทราบในตอนนี้บ้างคะ Death <laughs> อืม The eternal cycle begins here ชัดเจนนะคะ อุ๋มคิดว่าพ่อมดพ่อหมอแม่มดแม่หมอหลายๆท่านคงน่าจะพอเข้าใจความหมายของวันฮาโลวีนเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่มิติของคนเป็นและคนตายเนี่ยเหมือนกับว่ามีมีม่านกั้นนะคะที่ที่เบาบางมากที่สุด เราสามารถที่จะเชื่อมโยงถึงมิติอื่นๆ หรือมิติของผู้ล่วงลับไปแล้วได้นะคะ อืม คือเป็นสัญญาณที่ชัดเจน <laughs> ขนลุก <laughs> เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆนะคะ คืออุ๋มไม่อยากให้คุณกลัวกับสิ่งเหล่านี้นะคะ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่แน่นอนมากที่สุด บนโลกใบนี้ คืออุ๋มก็ก็ยังคงต้องบอกกับตัวเองเสมอๆเหมือนกัน แล้วก็พยายามที่จะเอาชนะหรือจัดการกับความกลัวของตัวเองให้ได้ มาที่คำแนะนำต่อมานะคะ อุ๋มจะใช้ไพ่ Oracle สำรับนี้ ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective ด้วยค่ะ มีสิ่งใดที่ Collective ควรจะต้องทราบในตอนนี้บ้างคะ The Sun Your perseverance is rewarded มีคำว่า reward มาอีกแล้วนะคะ อืม เพราะฉะนั้นคือ คือบอกได้เลยว่าจักรวาลอะ ชื่นชมคุณ เพราะฉะนั้นขอให้คุณชื่นชมตัวเองด้วยเช่นกันนะคะ อย่าดูถูกหรือเลิกดูถูกหรือหยุดดูถูกตัวเองได้แล้ว เพราะว่าไพ่ The Sun มาการันตีค่ะว่า สิ่งที่คุณต้องการหรือปรารถนาในชีวิตหรือเอ่อการที่คุณพยายาม ดึงดูดนะคะ ดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการ กำลังเดินทางเข้ามาในชีวิตคุณ กำลังเดินทางเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าคุณจะนิยามความสุขความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวยในรูปแบบใดก็ตาม ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective เพิ่มเติมค่ะ Go with the flow นะคะ ขอให้คุณ ทำใจสบายๆนะคะ เหมือนผู้หญิงที่นั่งในเรือลำนี้ ไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตคุณ หรือกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตอันใกล้นี้ ขอให้คุณมีสตินะคะ มีสติในการแบบว่ารับมือกับทุกๆสถานการณ์ แล้วก็บอกกับตัวเองไว้ว่าแล้วทุกอย่างจะผ่านไปแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น คุณปลอดภัยเสมอ จักรวาลคอยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณเสมอ เมื่อใดที่คุณแบบพยายามท่องท่องประโยคเหล่านี้เป็นเหมือนแบบ affirmation เป็นเหมือนแบบ มันตราประจำตัวของคุณอะ คุณจะเป็น หนึ่งเดียว คือพลังงานของคุณนะคะ จะแบบ จะผนึกกำลัง <laughs> กับจักรวาล แล้วคุณจะรู้ว่า คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอ่ะ มันก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะ มันไม่มีอะไรที่จีรัง จีรังยั่งยืน เราต้องอยู่กับการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่การที่คุณ เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็เชื่อมั่นในจักรวาล จะช่วยพาคุณให้ผ่านทุกๆวิกฤตหรือปัญหาหรืออุปสรรคไปได้ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective เพิ่มเติมค่ะ Five of Cups นะคะ Eight of Swords พลังงานหลังไพ่คือ Knight of Wands นะคะ เมื่อใดที่คุณจับสังเกตตัวเองได้ว่าคุณแบบ เริ่มคิดลบนะคะ หรือมีอคติหรือวิตกกังวลนะคะ หรือเครียดกับสิ่งต่างๆ หรือปัญหาต่างๆรอบตัว ขอให้คุณเหมือนแบบ รับรู้นะคะ รับรู้ความคิดเหล่านั้น แล้วก็พยายามเปลี่ยนหรือแทนที่ความคิดลบเหล่านั้นนะคะ ให้ เหมือนกับว่าด้วยการให้กำลังใจตัวเอง เพราะว่าเมื่อใดที่คุณสามารถที่จะรับรู้ถึงความกลัวของตัวเองได้และหยุดมันไว้เพียงเท่านั้นนะคะ อ่า คุณได้รับรู้ถึงความกลัวของตัวเอง ก่อนที่ความกลัวเหล่านั้นจะยิ่งทำให้คุณจมดิ่งลึกลงไป นะคะ ถึงความมืดมิดของความกลัว เหมือนกับว่ายิ่งคิดยิ่งกลัว ยิ่งคิดยิ่งเครียด ยิ่งคิดยิ่งวิตกกังวลนะคะ เพราะว่าความคิดกับอารมณ์ความรู้สึกมันเชื่อมโยงถึงกัน ใช่ไหมคะ อ่ะ เมื่อใดที่คุณจับสังเกตตัวเองได้ เปลี่ยนความคิดลบให้เป็นความคิดบวกและให้กำลังใจตัวเอง ให้ความรัก ให้ passion นะคะ ให้ความสุข ให้เสียงหัวเราะนำทางคุณ หรือคุณอาจจะใช้วิธีที่ว่าเมื่อใดที่คุณรู้สึกแย่นะคะ รู้สึกโกรธ หรือรู้สึกไม่ดี หรือรู้สึกเศร้า ลองเปลี่ยนนะคะ เอ่อ มาใช้แบบ คือ คือหาวิธีในการระบายอารมณ์ในแบบที่สร้างสรรค์นะคะ เอ่อ ถ้าเกิดใครที่ชอบเล่นดนตรี เล่นดนตรีค่ะ ใครชอบร้องเพลง ถึงแม้จะเสียงดีหรือไม่ดี ร้องไปค่ะ <laughs> ใครชอบเต้น เต้นค่ะ ใครชอบอยู่กับสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็เล่นกับสัตว์เลี้ยง ใครชอบปลูกต้นไม้หรือ เอ่อ เดินป่าอยู่กับธรรมชาติไปค่ะ พาตัวเองไป ไปอยู่ใกล้ชิดกับสิ่งที่คุณชอบ พาตัวเองไปอยู่ใกล้ชิดกับสิ่งที่คุณรัก หรือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกสนุกสนาน นี่แหละค่ะ คือหลักการของ The Alchemist ตัวจริงนะคะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลเพิ่มเติมค่ะ The Serpent A sly and subtle approach is needed. Seduction, passion and romance await. พลังงานหลังไพ่คือ love, true love and fidelity. แล้วก็ The Chariot นะคะ Rejuvenation and Fulfillment. ขออีกใบหนึ่งนะคะ The Black Cat Your luck will soon change <laughs> ชื่นใจนะจ๊ะ ชื่นใจ อย่าให้ประสบการณ์แย่ๆนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มาคอยตามหลอกหลอนคุณ หรือมาเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของคุณณปัจจุบันและอนาคตนะคะ ปล่อยให้อดีตมันอยู่ในอดีตต่อไป เราจำเป็นที่จะต้องเจอคนไม่น่ารัก คนไม่จริงใจนะคะ คนที่มาหลอกลวงคุณ อืม ความไม่ซื่อสัตย์นะคะ เราจำเป็นที่จะต้องเจอสิ่งเหล่านั้น เพื่อที่จะรับรู้หรือเรียนรู้ถึงความเชื่อมั่นแล้วก็ความศรัทธาในรักแท้อย่างแท้จริง <laughs> คือ คือขอโทษนะ อุ๋มอาจจะแบบพูดแล้วฟังดูน้ำเน่าอ่ะ แต่ตราบใดที่ตัวคุณเองยังคงเชื่อมั่นว่ามีรักแท้หรือรักแท้มีในโลก คุณจะได้พบเจอกับรักแท้ของคุณอย่างแน่นอน ไพ่ออกมาการันตีเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะพยายามดึงดูดคู่แท้เพศใดก็ตามนะคะคุณจะได้พบเจอกันอย่างแน่นอนสำหรับคนโสด ผมถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะ เพราะอย่างที่บอกไว้ในตอนแรก เพราะว่าพลังงานในตอนแรกคือออกมาเป็นแบบเป็นปัจเจกอะ เป็น individual อะ คุณต้องแบบเรียนรู้บทเรียนสำคัญในการรักตัวเองเป็นอย่างแท้จริงนะคะ อืม เพื่อที่จะสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับ soulmate หรือ twin flame ของคุณได้ ไม่ว่าคุณจะเรียกเขาว่าอะไรก็ตามนะคะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective เพิ่มเติมค่ะ Spider Community and Web Weaving ยังมีคนของคุณ ยังมีคนที่เหมือนคุณอยู่บนโลกใบนี้ คุณไม่ได้โดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลเพิ่มเติมค่ะ Herbal Kitchen Alchemist <laughs> ชัดเจนนะคะ ที่ผมพูดถึงเรื่องของ Alchemist เมื่อกี้ คุณเนี่ยแหละค่ะ คือ The Alchemist ตัวจริง เพราะว่าคุณได้เรียนรู้ที่จะเปลี่ยนพลังงานลบๆนะคะ ให้กลายมาเป็นพลังงานบวกได้ ขอคำแนะนำจากจักรวาลเพิ่มเติมค่ะ The Black Moon นะคะ เบอร์ ยี่สิบ กับ Prepare ใช่เลยค่ะ อืม ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ทุกๆบทเรียนที่คุณได้ผ่านมา เป็นการช่วยเตรียมความพร้อมให้กับคุณในการเข้าสู่โลกใหม่ ในการเริ่มต้นใช้ชีวิตในแบบที่ตัวคุณเองต้องการ อย่างที่ผมเคยพูดค่ะ ว่าโลกใหม่ในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะย้ายไปอยู่ที่โลกอื่นหรือดาวดวงอื่นนะคะ เรายังคงอยู่กับ Mother Earth เนี่ยแหละค่ะ <laughs> เพราะเราต้องพูดว่าจิตวิญญาณของเราเลือกแล้วว่าจะมาที่นี่นะคะ ว่าจะมาเรียนรู้กับ Mother Gaia เราก็ยังคงอยู่บนโลกใบนี้แหละค่ะ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปนั่นคือสติสัมปชัญญะของคุณต่างหากนะคะ ที่ก้าวเข้าสู่โลกห้ามิติ และมองเห็นถึงความสุขความรักความจริงและแสงสว่างในทุกๆแง่มุม และไม่ว่าคุณเลือกที่จะเป็นโสดนะคะ หรืออยากที่จะมีคู่ครองนะคะ คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็น Soulmate นะคะ Twin Flame หรือ Soul Family เพราะว่าคุณได้สอบผ่านหนึ่งในบทเรียนสำคัญก็คือใจเขาใจเราค่ะ เอาล่ะ แล้วนี่ก็คือข้อความทั้งหมดที่จักรวาลอยากจะส่งตรงถึงคุณในตอนนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์หน้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะคะ อุ่มรออ่านอยู่ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรัก หรือจะช่วยกด subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันในทุกๆคลิปเลย สำหรับวันนี้ขอให้ทุกๆคนสนุกกับชีวิตนะคะ เราไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย